สวัสดีครับผม Mr. Flower ครับ กำลังชมต้นหญ้า สำหรับ Mr. Flower แค่ต้นหญ้า ก็งดงาม <laughs> ต้น 20 บาท เอามาปลูกรวมกันสัก 3-4 ต้นนี่ก็สวยงามแล้วครับผม ผิวเวลาลมพัดชอบอะครับผม วันนี้มีต้นไม้มาแนะนำ ซึ่งดอกทุกวันปลูกง่ายปลูกลงกระถางก็ได้ปลูกลงดินก็สวยเป็นแปลงยาวๆเลยครับผม นี่เลยครับ บานบุรี เป็นบานบุรีพันแคะครับผม ดูดอกครับ ว้าว ดอกดกดอกสวยดอกตลอดดอกทั้งปี <laughs> ไม่มีอะไรจะดอกมากกว่านี้อีกแล้ว แล้วเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากเลยครับชอบแดดจัด ดินที่ปลูกในกระถางนี่ก็ ถุงละ20นี่ใช้ได้เลยครับ8ถุง100ก็ยังใช้ได้อะครับผม ขอให้ก้นปิดรูไว้เพื่อระบายน้ำให้ดีอะครับอย่าให้น้ำขังเป็นพอสำหรับปลูกในกระถาง สำหรับปลูกลงดินก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกครับผม นี่นะครับผม วางทำเป็นแปลงยาวรอบบ้านข้างบ้านตรงไหนที่แดดครับทำเป็นพุ่มเล็กๆถ้ายาวกันไปมันยาวได้ถึงประมาณเมตรหนึ่งครับผมก็ตัดแต่งให้เป็นซุ้มพุ่ม เป็นแปลงเป็นกลมๆเป็นสี่เหลี่ยมเข้าไว้อะครับผม แต่ถ้าปลูกในกระถางแบบ Mr. Flower นี่ก็ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมมีกระถางใบหนึ่ง ลงไป2ต้นพอต้น25 บาท ก็สวยงามดอกดูดอกซะก่อนครับ Mr. Flower อยากเห็นดอก แล้วก็ปลูกในกระถางนี่อย่าลืมใส่ปุ๋ยนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีปุ๋ยไม่ดอกนะครับผม โอเค นี่ก็สวยครับผมปลูกในกระถางแบบนี้นะครับกระถาง80แล้วก็ต้นไม้อีก40 50 บาทกระดิน สัก50 บาทนี่ก็โอเคแล้วครับผมนี่ก็จะได้ทรงแบบนี้ครับผม หรือจะปลูกในกระถางแบบ Mr. Flower นี่ก็ได้ครับ ต้น25 บาทได้ไหมฮะเอามาปลูกเล่น วิธีขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยครับผม ตัดยอดมาเหมือนกับตัดทิ้งไปเดี๋ยวก็จะแตกมาตัดยอดหนึ่งแตก2กิ่งอะครับผม นี่เลยครับผม จบครับผมปักลงใน ขุยมะพร้าวหรือทรายหรืออะไรก็ได้ที่ชุ่มน้ำ ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวก็งอกแล้วครับผม แต่เวลาตัดนี้จะมียางสีขาวๆออกมานะครับผมระวังนะฮะอย่าให้เข้าตา ค่อนข้างอันตรายอาจจะตาบอดได้ครับผม แล้วก็อย่าให้ถูกผิวหนัง เวลาตัดแต่งนี้ครับมันจะมียางออกมา อย่าให้ถูกผิวหนังนะฮะคัน มันก็มีข้อดีข้อเสียแต่ข้อดี มันสวยครับปลูกง่ายเลี้ยงง่าย จะใส่ถังทรงสูงแบบนี้ก็สวยครับปล่อยให้สูงขึ้นไปเลยสักเมตรหนึ่ง หรือว่าตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่ม แล้วก็ใส่ปุ๋ยดอกครับผม โอเค Mr. Flower จะ ปลูกอีกวิธีหนึ่งนอกจากปลูกลงดินหรือปลูกในกระถางแบบ Mr. Flower แล้ว Mr. Flower จะปลูกไว้ในกระถางทรงยาวแบบนี้ครับไว้บนกำแพงเพื่อจะให้ มันย้อยลงมามันย้อยได้ถึงเมตร โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องตัดแต่ง นี่ฮะ มา เดี๋ยวคอยขยับที่นะครับ นี่ฮะ มีกระถางทรงแบบเป็น ทรงยาวแบบนี้ครับเป็น ดินเผาครับผม Mr. Flower ก็จะปลูกเลยต้น25 บาท แล้วก็ไปวางไว้กำแพงให้ย้อยลงมาแบบนี้ครับผม แค่ออกมาโอ้สังเกตรากเนี่ยฮะรากใหญ่แข็งแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะปลูกตรงไหนก็ไม่ตายตายยาก ฮะ Mr. Flower ใส่เข้าไป ดึงรากออกหน่อยนึงนะครับผมเพื่อให้มันแตกรากใหม่ไวขึ้นนะครับ มาใส่3ต้นพอไหม3ต้นก็เหลือแหล่แล้วครับผม นี่ฮะเดี๋ยวมันจะย้อยลงมาสองข้างเลย ใส่ Mr. Flower ไม่ค่อยใช้ดีหรอกครับใช้แกบกับขุยมะพร้าวใช้แล้วใช้อีก <laughs> ในนี้มันจะไม่มีธาตุอาหารอะไรใส่ปุ๋ย เม็ดละลายช้าเข้าไป สูตร16 16เสมอบำรุงทุกส่วน สูตร3เดือน แต่ถ้าใส่แต่สูตร ปุ๋ยเกล็ดละลายช้าอย่างเดียวไม่พอครับผม เพราะต้นนี้ดอกทุกวันเลยอ่ะ ต้องใช้พลังงานเยอะมาก Mr. Flower ก็แนะนำ ปุ๋ยที่มีประจำบ้านไว้2ตัว คือ ปุ๋ยสูตร16 16ตากระต่ายบินหรือตาอะไรก็ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาเขาหรอก <laughs> ใส่เลยครับเวลาตัดแต่งกิ่ง ให้ Mr. Flower จะใส่ให้ไปก่อน สูตรเสมอไว้ก่อน นะฮะโรยโรยโรยใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆนะ สักสลับไป อาทิตย์นี้ใส่16 16อาทิตย์หน้าก็ใส่ไป9 25 25เป็นปุ๋ยเร่งดอกบำรุงดอกครับผม นี่ฮะใส่ให้เต็มเลยครับผม จบครับผมวิธีการปลูกดอกไม้ในกระถาง เอาไปวางเลยครับ โอ้ สวยงาม นี่ฮะ Mr. Flower เลี้ยงมาระยะหนึ่งละ <laughs> มันก็จะทรงไม่สวยนะฮะต้องตัดแต่งเรื่อยๆให้มันแตกกิ่งมาเป็นพุ่มนะครับผม ก็จะได้สวยๆ แบบนี้ก็ได้ครับผม ว้าว บานบุรีแคระครับผมต้น25 บาทเป็นไม้แดด เลี้ยงง่ายปลูกง่ายปลูกเป็นพุ่มเลยครับผมนะข้างกำแพง หน้าบ้านอะไรเนี่ย ที่มีแดดจัดๆใส่เข้าไปเลยครับผมบานบุรีแคระ รับรองดอกสีเหลืองอลามสวยงามขอบคุณมากครับที่รับชม Mr. Flower ครับ ว้าว